ครับอาการตู้เชื่อม ด้านหน้าไม่มีอะไรเลย <coughs> ด้านหลังไฟติดครับพัดลมไม่ทำงาน เดี๋ยวมาดูกันเป็นเพราะอะไร ต่อตรงไว้แล้วไม่ผ่านสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ สวิตช์เสียแน่ๆอย่างหนึ่ง ต่อตรงไว้แล้ว ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ พัดลมไม่ทำงานเงียบ ไฟแสดงผลหน้าจอไม่ขึ้น หรือยาวครับ ดูสิใช้ได้หรือเปล่าเปิด แดง พัดลมทำงานยี่สิบสี่โวลต์ทำงาน ดวงไฟดูไฟหน้าตู้ออกเท่าไหร่ ห้าสิบแปดน่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมดูครับ อ่าปรับไม่ได้ power ติด power ติด volume ปรับไม่ได้ อันนี้แกะอีกรอบนึงครับเจอ I G B T ปลอม ตัวนี้ความต้านทานเดาสุ่มใส่ไปยี่สิบค่าเริ่ม อันนี้ I G B T รอบที่สองนะครับ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ผ่านหลอดไฟ วันนี้ยังไม่ได้ปรับวอลลุ่มนะครับเพียงแค่ ต่ำสุด เปิดต่ำสุดเปิดศูนย์เลยครับ รอบแรกเจอ I G B T ปลอมแตะแตะก็ระเบิดเลยกลัวครับ เลยปรับไปที่ศูนย์ อันนี้เลยปรับไปที่เจ็ดสิบห้าครับเนี่ยเรา เชื่อมได้ครับ แต่ไม่ได้ปรับสูงไม่ได้ปรับแรงครับ ผ่านครับผ่าน ผ่านใช้ได้เลยครับตัวนี้ส่งงานครับ จากใส่ไปยี่สิบทีนี้เปลี่ยนค่าความต้านทานให้เป็นสิบนะครับสมบูรณ์